โปรแกรมจิตยามเช้า สร้างความมั่นใจ เพิ่มการคิดบวกให้กับตัวเอง หวังว่าข้อความเหล่านี้จะช่วยให้คุณฟังและพูดตาม และรู้สึกมีกำลังใจและพลังบวกมากขึ้น ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย 21 วัน วันนี้คือวันที่ดีที่สุดสำหรับฉัน วันนี้ฉันมีความสามารถในการเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์ ฉันเก่งและรับมือได้กับทุกสถานการณ์ ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันจะทำสิ่งที่ดีที่สุดในวันนี้ ฉันสมควรได้รับความสุขและความสำเร็จ ฉันรู้ดีว่าฉันเป็นที่รักและเป็นคนสำคัญ ฉันรู้ดีว่าฉันเป็นคนที่มีคุณค่าและมีความสำคัญ ฉันรักและยอมรับตัวเองจริงๆ ฉันเชื่อใจตัวเอง ฉันใจดีกับตัวฉันเอง ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี ฉันมีพลังมากพอที่จะทำทุกอย่างให้สำเร็จ ฉันคือคนที่แข็งแรงและแข็งแกร่ง การยอมแพ้ไม่อยู่ในทางเลือกของฉัน ฉันมีความมั่นใจในความสามารถศักยภาพของตัวฉันเอง ฉันสมควรได้รับความรักและความเคารพ ฉันเป็นคนที่มีความสุข สดใส อารมณ์ดี ฉันเริ่มต้นวันใหม่ทุกวันด้วยการคิดบวก ฉันเรียนรู้ที่จะเติบโตจากทุกประสบการณ์จริงๆ ฉันรับผิดชอบชีวิตของฉัน 100% ฉันจะทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด ทุกวันฉันประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยม ฉันมีศักยภาพที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต ฉันสมควรได้รับความสำเร็จในชีวิต ฉันสมควรมีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับไปทั่วโลก ฉันสมควรแล้วที่จะเป็นที่รักของผู้คน ฉันสมควรแล้วที่จะร่ำรวยมหาศาล ฉันมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ฉันเป็นคนที่มีจิตใจดีและมีเมตตา ฉันให้กำลังใจตัวเองในทุกๆวัน ฉันเชื่อว่าฉันสามารถทำทุกอย่างได้ทันเวลาและสำเร็จ เงินและความสำเร็จมาทันเวลาที่ฉันต้องการเสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันยังคงเชื่อใจตัวเองและจักรวาล ฉันมีความสุข ความสงบและไว้ใจตัวเอง ฉันไม่ยอมให้ความกลัว ความกังวลมาหยุดตัวฉัน ฉันทำทุกอย่างด้วยหัวใจแห่งความตั้งใจ ฉันเป็นคนที่มีสติ มีความฉลาด มีปัญญา ฉันเป็นคนที่มีความสามารถในการแก้ไขปัญหา ฉันเปิดใจต้อนรับโอกาสใหม่ๆ ฉันเปิดใจต้อนรับเงินก้อนใหญ่ ฉันดูแลตัวเองด้วยความรักและความเคารพ ฉันมีความสุขในทุกๆอย่างที่ฉันทำ ฉันสมควรแล้วที่จะประสบความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นกับฉันตลอดไป ฉันจะไม่ยอมให้ความล้มเหลวมาหยุดฉัน ฉันเรียนรู้และรับผิดชอบ ฉันมีความอดทนมากกว่าอ่อนแอ ฉันเป็นผู้นำมากกว่าผู้ตาม ฉันกล้าหาญมากกว่าถดถอย ฉันจะไม่ยอมให้สิ่งใดมาทำลายความฝันของฉัน ฉันรักษาสัญญากับตัวฉันเอง ฉันเชื่อมั่นว่าตัวเองเป็นคนที่มีความสามารถ มีคุณค่า ฉันมีความมั่นใจในทุกสิ่งที่ฉันทำ และมันสำเร็จแน่นอน วันนี้เป็นวันที่มีความหมายสำหรับฉัน ฉันมั่นใจ ทุกอย่างประสบความสำเร็จตามที่ฉันต้องการ ฉันเพียงแต่ขอและวางใจ และทำให้ดีที่สุด ฉันเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความคิดบวก และพลังใจที่เข้มแข็ง ฉันปรารถนาให้ฉันมีสติ มีอารมณ์ที่สมดุลทุกวัน และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ทุกอย่างที่ฉันคิดและต้องการ ประสบความสำเร็จเสมอ เงินก้อนใหญ่ที่ฉันต้องการ มาทันเวลาเสมอ ฉันได้ทุกสิ่งที่ฉันต้องการ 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 ทุกอย่างมาทันเวลาเสมอ ทุกอย่างที่ฉันต้องการมาทันเวลาเสมอ ข่าวดีเข้ามาแล้ว ข่าวดีเข้ามาแล้ว โชคดีเข้ามาแล้ว โชคดีเข้ามาแล้ว ฉันยินดีเปิดรับทุกสิ่งดีๆเข้ามาณบัดนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ วันนี้คือวันที่ดีที่สุดสำหรับฉัน วันนี้ฉันมีความสามารถในการเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์ ฉันเก่งและรับมือได้กับทุกสถานการณ์ ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันจะทำสิ่งที่ดีที่สุดในวันนี้ ฉันสมควรได้รับความสุขและความสำเร็จ ฉันรู้ดีว่าฉันเป็นที่รักและเป็นคนสำคัญ ฉันรู้ดีว่าฉันเป็นคนที่มีคุณค่าและมีความสำคัญ ฉันรักและยอมรับตัวเองจริงๆ ฉันเชื่อใจตัวเอง ฉันใจดีกับตัวฉันเอง ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี ฉันมีพลังมากพอที่จะทำทุกอย่างให้สำเร็จ ฉันคือคนที่แข็งแรงและแข็งแกร่ง การยอมแพ้ไม่อยู่ในทางเลือกของฉัน ฉันมีความมั่นใจในความสามารถศักยภาพของตัวฉันเอง ฉันสมควรได้รับความรักและความเคารพ ฉันเป็นคนที่มีความสุข สดใส อารมณ์ดี ฉันเริ่มต้นวันใหม่ทุกวันด้วยการคิดบวก ฉันเรียนรู้ที่จะเติบโตจากทุกประสบการณ์จริงๆ ฉันรับผิดชอบชีวิตของฉัน 100% ฉันจะทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด ทุกวันฉันประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยม ฉันมีศักยภาพที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต ฉันสมควรได้รับความสำเร็จในชีวิต ฉันสมควรมีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับไปทั่วโลก ฉันสมควรแล้วที่จะเป็นที่รักของผู้คน ฉันสมควรแล้วที่จะร่ำรวยมหาศาล ฉันมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ฉันเป็นคนที่มีจิตใจดีและมีเมตตา ฉันให้กำลังใจตัวเองในทุกๆวัน ฉันเชื่อว่าฉันสามารถทำทุกอย่างได้ทันเวลาและสำเร็จ เงินและความสำเร็จมาทันเวลาที่ฉันต้องการเสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันยังคงเชื่อใจตัวเองและจักรวาล ฉันมีความสุข ความสงบและไว้ใจตัวเอง ฉันไม่ยอมให้ความกลัว ความกังวลมาหยุดตัวฉัน ฉันทำทุกอย่างด้วยหัวใจแห่งความตั้งใจ ฉันเป็นคนที่มีสติ มีความฉลาด มีปัญญา ฉันเป็นคนที่มีความสามารถในการแก้ไขปัญหา ฉันเปิดใจต้อนรับโอกาสใหม่ๆ ฉันเปิดใจต้อนรับเงินก้อนใหญ่ ฉันดูแลตัวเองด้วยความรักและความเคารพ ฉันมีความสุขในทุกๆอย่างที่ฉันทำ ฉันสมควรแล้วที่จะประสบความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นกับฉันตลอดไป ฉันจะไม่ยอมให้ความล้มเหลวมาหยุดฉัน ฉันเรียนรู้และรับผิดชอบ ฉันมีความอดทนมากกว่าอ่อนแอ ฉันเป็นผู้นำมากกว่าผู้ตาม ฉันกล้าหาญมากกว่าถดถอย ฉันจะไม่ยอมให้สิ่งใดมาทำลายความฝันของฉัน ฉันรักษาสัญญากับตัวฉันเอง ฉันเชื่อมั่นว่าตัวเองเป็นคนที่มีความสามารถ มีคุณค่า ฉันมีความมั่นใจในทุกสิ่งที่ฉันทำ และมันสำเร็จแน่นอน วันนี้เป็นวันที่มีความหมายสำหรับฉัน ฉันมั่นใจ ทุกอย่างประสบความสำเร็จตามที่ฉันต้องการ ฉันเพียงแต่ขอและวางใจ และทำให้ดีที่สุด ฉันเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความคิดบวก และพลังใจที่เข้มแข็ง ฉันปรารถนาให้ฉันมีสติ มีอารมณ์ที่สมดุลทุกวัน และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ทุกอย่างที่ฉันคิดและต้องการประสบความสำเร็จเสมอ เงินก้อนใหญ่ที่ฉันต้องการมาทันเวลาเสมอ ฉันได้ทุกสิ่งที่ฉันต้องการ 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 ทุกอย่างมาทันเวลาเสมอ ทุกอย่างที่ฉันต้องการมาทันเวลาเสมอ ข่าวดีเข้ามาแล้ว ข่าวดีเข้ามาแล้ว โชคดีเข้ามาแล้ว โชคดีเข้ามาแล้ว ฉันยินดีเปิดรับทุกสิ่งดีๆเข้ามาณบัดนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ